Pattern Design Illustrator ออกแบบ Pattern ง่ายๆ อี พี ห้าสิบสอง นะครับ อันนี้ที่จะขยายให้ดูนะครับ เป็นการจัดเรียงวัตถุนะครับ นี่คือต้นแบบ แล้วก็นำมาจัดใส่ทำเป็นวางเป็น pattern นะครับ เราก็มาเริ่มจากเครื่องมือ Artboard Tool เลือก New Artboard จัดวาง ตรงนี้พี่ขอเลือกแบบขึ้นไปวางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะได้ทำให้ดู เราก่อนอื่นก็มาเริ่มจากเครื่องมือ Rectangle Tool พี่จะ กดชิปค้างไว้เลือกสร้างสี่เหลี่ยมหนึ่งอัน นี่นะครับ จากนั้นสี่เหลี่ยมอันนี้พี่เลือกเป็นสีดำ หลังจากนั้นก็มาที่เครื่องมือ Rectangle Tool เข้ามาเลือกเครื่องมือ Ellipse Tool กดชิปค้างไว้เลือกสร้างวงกลม ตรงนี้จะเป็นสีแดง สร้างวงกลมวางไว้สักประมาณนี้ อาจจะไม่เป๊ะเหมือนแบบนะครับ แล้วก็ Ctrl C Ctrl V วงกลมมาอีกหนึ่งอัน มาวางไว้แบบนี้ ตรงนี้เป็นสีเหลือง Ctrl V มาอีกหนึ่งอัน แล้วก็กดชิปค้างไว้ย่อลงไปให้เล็กๆ นี้เป็นสีชมพู มาวางไว้ประมาณนี้ เคาะลงมานิดนึง อันนี้กดชิปค้างไว้แล้วก็ ขยายอีกนิดนึง จากนั้นก็มาที่เครื่องมือ Ellipse Tool เข้ามาเลือกเครื่องมือ Polygon Tool Alternate ค้างไว้คลิกหนึ่งครั้ง จะเลือกสร้างสี่สามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมก็ต้องเป็นป้อนค่าเป็นเลขสาม ส่วนตรงนี้พี่จะเลือกสร้างสัก ยี่สิบ ยี่สิบ point นะครับ ยี่สิบ พิกเซล คลิกโอเค ยี่สิบ พิกเซล มันก็จะเล็กไป เราก็กดชิปค้างไว้เลือก ขยาย แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้ อันนี้จะเป็นสีฟ้า สีฟ้าแบบนี้ Ctrl C Ctrl V มาอ่ะ เลือกสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ Ctrl C Ctrl V มาอีกหนึ่งอัน เอามาวางไว้แบบนี้ อันนี้กดชิปค้างไว้ เลือกย่อลงไป จากนั้นเอา selection tool มาวางไว้แบบนี้นะครับ เมื่อเกิดลูกศรโค้งๆ เกิดลูกศรโค้งๆแบบนี้เราก็จับหมุนให้มันชี้ลงไปข้างล่างแบบนี้ ตามแบบสีเขียว แล้วก็มาจัดวางไว้ตรงนี้ ตรงนี้เลือกเป็นสีเขียว หลังจากนั้นเราก็เลือกวัตถุทั้งหมดแบบนี้ มาที่ Object มาที่ Pattern มาที่ Make สำหรับตรงนี้นะครับ พี่จะใช้ name เป็น New Pattern Five นะครับ แล้วก็รูปแบบของ Pattern พี่จะเลือกเป็น Brick by Column แบบนี้ จากนั้นพี่ก็จะ width นะครับ คือความห่างระหว่างวัตถุสองกลุ่มนี้นะครับ เนี่ยทุกทุกกลุ่มที่มันเป็นกลุ่มๆ เราก็เอาเข้าไปอีกนะครับ เอาเข้าไปอีกนิดนึง แต่ไม่ให้มันทับกันแค่นั้นนะครับ แล้วก็ high high พี่ก็จะจัดขึ้นไปอีกนิดหนึ่ง ประมาณนี้ เมื่อได้ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ Copy พี่จะเลือกเป็นห้าคูณห้านะครับ ส่วน overlap overlap ก็แบบนี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็ปรับจนโอเคแล้วเราก็กดคำว่า done ที่จะเลือก delete อันนี้ทิ้งไป delete นี้ทิ้งไป จากนั้นเราก็มาที่เครื่องมือ Polygon Tool เข้ามาเลือกเครื่องมือ Rectangle Tool Alternate ค้างไว้คลิกหนึ่งครั้งเลือกสร้างสี่เหลี่ยมที่ความกว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ พิกเซล แล้วก็ความสูง หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล กดโอเค จัดวางให้คลุมหน้า Artboard ทั้งหมด แล้วก็มาที่ Fill นะครับ เข้ามาเลือก Pattern ที่เราสร้างเอาไว้ก็คือ New Pattern Five เลือกเลยครับ เราก็จะได้ Pattern แบบนี้นะครับ สร้างง่ายๆครับ เนี่ยครับ Pattern Design Illustrator ออกแบบ Pattern ง่ายๆ อี พี ห้าสิบสอง ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอนะครับ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นการสนับสนุน yura555 ด้วยนะครับ สวัสดีครับ